ครับเตะกลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้อะไรกันกันที่นั่นครับตัดมาเข้ากันจะรับแล้วมันชอบครับ
เอาละครับบอลซ้ายครับของเบเกอร์ไอเสือสีแดงดูจังหวะการกินลุยกันไม่ผ่านและพี่
เป่ายาน้ำหน่อยจมูกตัน
เอาละลุยกันถึงผู้รักษาตัวเรนเกอร์ได้ใจตอนนี้ครับเอาละสับเกมลุกใส่เต็มที่ห้าสิบฝีพายมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย
โอ้ และก็ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าการไฟฟ้าลงเสียแล้วครับช็อตทั้งช็อตทั้งทีมแล้วก็สลับทีมงานบอสเอ เอ็กซ์บังจ่าครับ
โอ้นี่ช็อตหรือไม่ก็ไม่รู้ครับตอนนี้ครับกระตุกไปเฉยจังหวะนี้ของเจ้ามาเย้ ยังอยู่
โอ้จังหวะดูจังห้วะพลิกมาแล้วลูกนี้จังหวะโหลดขวา
โอ เฮ้ยกรรมการไม่เป่าวะ
แล้วเฮ้ย
โอเคจังหวะนี้สัญญาณเกิดขึ้นครับ
ว้าว
โอเคน้องโอเค
โอ้แล้วเป็นไฟเหลืองนะครับ
เอาละครับไม่เอาไม่เอาถอยได้เลยครับถอยได้เลยครับโอเคขอบคุณมาก
อ่าสอบถามได้สอบถามได้ครับ
โอเคครับไป
อ่าสอบถามได้อยู่
ไม่ได้
ไม่เป่าได้ไงวะ
ในเกมของเรา
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ายอดเยี่ยมครับฟุตบอลมันก็มีจังหวะอารมณ์นะครับ
นี่นะครับ
อ่าอย่าเพิ่งไปใจร้อนกับเกมเพราะเกมนี่ยังสูสีคู่ขี้อยู่
ไอ้ยาสมังกรเสมอกันอยู่ครับนี่นะครับ
ที่หนึ่งไม่มีครับไม่มี วี อาร์ ครับไม่มีไม่มีใดๆทั้งสิ้นครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มี วี อาร์
จังหวะแรกไม่ฟาวล์เฉยเลย
เอาเลยครับ ลูกฟรีคิกครับโดยจ่าหนักครับ
เอาแล้วลูกขาดาฟ้าวันนี้ครับ
เอาแล้ว
โอ้เลยครับเป็นเพียงหนึ่งคนที่มาลายกลุ่มนะจ่าหนัก
นี่ไงพี่ต้น นี่เขาใส่สีแดงไงพี่ต้น มึงแต่ผมยังใส่สีส้มมา โอ้โห
เอาละครับดูจังหวะลูกฟรีคิกครับ แล้วยางสามถุงได้ชิป ไม่ได้ เอาละครับลูกกระติมาครับมาด้านขวาครับของบอลเอ เอ็กซ์บางจ่าครับยังสมัครเจอกันอยู่ที่หนึ่งแล้วก็หนึ่งตุ่มนะ
เอาละเสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับทางบอสเอ็กบางจอ
เราจะได้ลุ้นถึงดีการนั่นคือจุดโทษหรือไม่มาลุ้นกันครับอ่าระวังด้วยทิศระวังด้วย
เฮ้ย
พวกเมียกูเนี่ยพวกมึงเนี่ยโอ้โห เอาละลุยกันต่อแล้วสำหรับจังหวะนี้ ลุยครับบอสเอ็กบางจอโย่
เฮ้ย
ยังอยู่
โอ้ดูจังหวะพลิกมาดูเลยครับเรดไทเกอร์ครับมาทางขวาแล้วจังหวะจะพลิกจะหมุนมาดูเลยครับยังหลอกแบบดิจิตอลหัวหมุนมาแล้วก็มาเข้าเหลี่ยมนะครับ
เอาละจังหวะนี้อยู่ที่บอสเอสัญญาณขึ้นครับแต่ไม่มาครับได้ลุยกันต่อจังหวะนี้เร่งกันหนึ่งทีครับบอสเอ็กบางจ๋าตีบอลมาที่กลางว่ายังไง
เอาละครับมาซ้าย เอาละครับมาขวาครับเชิญมาเองครับบริษัทที่ของบอสเอเอ็กซ์บางจ๋าหมุนมาตรงกลางที่เพย์เมเกอร์ตัวเก่งเอาละครับย้อนขึ้นมาเอาละครับเตะบอลมาทางซ้ายที่โคดีนะครับยิงไกลโคตรดีแล้วเคาะมาขวา
เอาวันนี้นะครับความว่ายังไงครับ ตัดเฉย ไม่ตกอ่ะโอ้ไม่ต้อง ดังอยู่ จังหวะนี้เริ่มไทเกอร์
เอาละครับบอลของเรดไทเกอร์ครับเคาะมาทางขวาจะได้โต้กลับแล้วยกเข้ากลางเซฟมาแล้วลูกนี้
Three, four, four,
โอ้ครับจังหวะเตะนี่แล้วคนละบอลแต่ไอ้หนูระวังด้วยระวังด้วย
four. เอาแล้วนี่ครับ การตัดสินแล้วขอบคุณมากนี่นะขอบคุณมาก
บอลจากการ ตัดสินนะครับจังหวะ
นี่นะขอบคุณมากนะโอเคนะของปากของคอนะ เราเพื่อนนี่ผมชอบนะผมชื่นชอบนะทุกคนนี่ มีอารมณ์ในการแข่งขันนี่ฮะ
อารมณ์ในเกมนี้แล้ว
แต่ก็เตะไม่ได้ครับ
เอาละครับ ฟรีคิกครับ เอาละจะได้ลุ้นจากจังหวะนี้นะครับ รอสัญญาณจากผู้ตัดสิน
เอาละครับต่อว่าแต่ว่าจังหวะนี้ว่ายังไงครับฟรีคิกจากลูกของทองเรดไทเกอร์เอาละมาดูกันต่อการตัดฟาว จะทำงานหรือไม่ ของพี่เล็กตะไคร้ โอ้แตกแยกกันสนุกแน่นอนครับ